พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมด้วยคณะข้าราชการพลเรือน ทหารตำรวจ ระยะเวลาอันยาวนาน ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เราทำความดีด้วยหัวใจ เย้
พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี
ยินดีนะครับผมที่เหลือ ช่วยช่วยกันปลูกนะครับเราจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะได้เพิ่มในส่วนของออกซิเจนให้กับทางโลก
เมื่อรดน้ำปุ๊บเดี๋ยวมันแน่นเองดีแล้ว
ครับเชิญครับท่าน ร่วมปลูกได้เลยที่จะลดให้กับต้นอื่นนะครับที่ยังไม่ได้ลดนะครับ พร้อมมากเลยตอนนี้เรามีรดน้ำนะครับผม ปลูกเสร็จแล้วนะครับมารับน้ำได้นะครับเราแช่น้ำเย็นๆไว้ให้ท่านแล้วนะครับ
รถรถเป็นพิธีครับรถให้ดูเป็นพิธี
พระคงสุข ของเราจบใช่ไหมเอ๊ะ นี่แล้ว
ที่ปลูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับเราก็จะมีรถน้ำมาลดให้เรื่อยๆนะครับ
บอกเวลาแม่ทำอะไรผมจะมานั่งทำไม เหมือนแม่สนุกผมก็ต้องให้แม่สนุกว่ะ โอ้ยไม่ได้ปลูก มันเป็นอย่างนี้นะลิงเนี่ยไม่เคยเลยพี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมช่วย เออเออไม่มีเลย แม่พี่ถุงพี่ถุง ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูง
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพักผ่อนทำอัธยาศัยด้านในนะครับแล้วก็รับน้ำเย็นๆ
ทำได้พี่ ทำได้พี่ทั่วเทศบาล
นะครับประเทศของเราจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะครับผมด้วยความ ร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับ
แต่ได้มันคุกเข่าไม่ค่อยได้ไงตา คุกเข่าแล้วมัน รถล้มแล้วมันเสีย